ใน fight นะครับคามิลอาจจะ กระโดดไปหาแต่มีการ gank เร็วครับมีการ flash ignite กันดูครับ
มาเลยฮะ
first blood ครับโดยลิมิตครับฆ่า จี โฟร์ ไปได้ครับ
มาแล้วฮะอินเทโซอย่างที่ว่า
โอ้ มีการปั่นรัวๆครับใช้ขาเสียบแทงครับนี่ครับ hook shot เข้ามาแต่ว่าไม่โดนครับแต่
โดดใส่ stun ไม่โดนนะฮะ
damage จะคงแรงอยู่ครับ
โอ้ยเสกเจ็บมาก
อีกไม่กี่ทีครับอีกทีเดียวแฟดแต่ก็ว่าเหมือนกับว่ารอจะรอ skill E ครับอีกกี่วิอีกห้าวิครับแฟดก็โอ้สวยงามครับปาดเข้าไปจังหวะนี้ครับ
มีแฟด รอ hook shot อีกครั้ง ฮะ โอ้ ตัวนี้ฮะอย่าปล่อยเขาหลุดฮะผมพูดเลยเหมือนกันอยู่เนาะ ยังไม่เห็นจังหวะโอ้ยเดี๋ยวอินเทโซ
มาอีกแล้วทางฝั่งของลิมิตครับและ จี โฟร์ อยากจะ trade ครับแต่ขอบอกเลยว่าแบบนี้
จีโฟ โดนล่อฮะแบบนี้
อาจจะต้องเสีย kill ไปหรือเปล่าแต่เหมือนจะเป็นการแลกครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวโอ้โห
จี โฟร์ เก็บ kill ไปได้และ จี โฟร์ no flash ครับแต่ไม่มี skill ในการใช้แล้วมี Q แค่อย่างเดียว Q ใช้เพื่อยื้อชีวิตตัวเองครับแต่ก็ไม่น่าจะพอครับยื้อชีวิตจังหวะนี้ไว้เฉยๆก็พอแล้วครับ
ถูกเวลาให้นานที่สุดฮะแต่ว่าก็เสียให้กับลิมิตไปแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งฮะ
ครับ
ไม่เป็นปัญหา ตอนนี้สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือการ gank ของทางลิมิตที่เดินมาทางแม่น้ำแล้วครับผมเสกมีแฟลชไม่มีเฟดแฟลชไม่มีแฟลชฮะตอนนี้ต้องระวังการบอดี้สแลมของลอยเดี๋ยวใส่เข้าไปเองเลยอ่ะ
ในการ เข้ามาเลยครับแล้วมีไวเปอร์เข้ามาจังหวะนี้เฮกเซกอัลติเมตัมขังเสกครับจังหวะนี้ครับเสกครับ
ลอยเลือดน้อยมาก
ไม่ใช่ลิมิตเก็บ kill ไม่ได้แต่ว่าเสกครับระเบิดเอ็กซ์ซิฟแคสระเบิดไวเปอร์ออกมาแต่ไวเปอร์จะสามารถเก็บ kill ได้หรือเปล่านะครับน่าจะยากครับคุณผู้ชมโดนล่อไปล่อมานะครับโดน counter jungle เฉยเลย
เก็บไป สองศูนย์ ฮะมีความผิดพลาด จี โฟร์ โดนได้หรือเปล่า
แล้วดูครับมีอีกนะการระเบิดอัลติเมตโอ้
โอ้ย
จี โฟร์
โอ้โห
พูดได้แต่ว่าคำว่า จี โฟร์ ครับ
เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะโดนไดตายซะแล้วนะ
ไปซื้อของ อัปเกรด
ตอนนี้
Hex Core
อยากชี้นิดนึงฮะไอเทมของ BKT เสกอุ้ยเดี๋ยวก่อน
อ้าวมีการไฟครับเดโซกดบอลไปแล้วครับมีการแฟดเช็คไม่ตั้มครับขังครับจังหวะนี้เดโซไม่น่าจะรอดครับ
เอ็กซ์เสกเอาติไปต้อง
teleport ลงมา
เทเลลงมาเสก
เสกมาแบบนี้ครับ
ลิมิตอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ
จะถอยหรือจะบวกต่อครับทางฝั่งของ จี โฟร์ และไวเปอร์ครับ จี โฟร์ เดินออกมาแล้วครับไวเปอร์กด heal ขึ้นมา
ลิมิตไม่มีแฟด
ไวเปอร์เช่นกันครับแล้วดูเสกโดนไปชุดใหญ่ครับแบบนี้น่าต้องถอยครับน่าจะพอแล้วครับลุ้นมากๆครับ
รับไร้อารยธรรมมากฮะอินเทโซโดนไปเลยฮะเคียวสตอม
เขียวตอมครับนั่งกดบอลหนีไปเลยครับ second two
เสีย ulti ฮะแต่ว่าทางอินเทโซไม่ได้ใช้ ulti ไป จี โฟร์ ต้องการดัน wave นี้เข้าไปฮะแต่ว่าทาง BKT มาสามคนแล้วฮะ
ต้องถอยครับ จีโฟร์
เสกมีแฟลชแฟลชวันนี้สแลม
ครับ แฟดโดนเรียบร้อยครับแล้วดู เอฟ สิบ แคสดันออกไปครับหนึ่งต่อสามแฟดเดียวมามีดาร์คพัสเซกดทันครับโบวอลล็อกแต่ว่าด้านล่างครับเชนคอมชั่นครับดึงไม่โดนครับน่าเสียดายครับวอลล็อกครับ
เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว วอลล็อกโดนด้วยหรือเปล่า
น่าจะต้องเสียตัวเองไปได้หรือเปล่าครับและมีคนมาช่วยแล้วก็คือโนเวและไวเปอร์ครับวอลล็อก
damage
ไม่มีแฟดครับโนเวเข้าไหมไม่เข้าครับไวเปอร์เช่นกัน
โนเว น่าเสียดายมากครับเมื่อกี้ ASCENSION จริงๆ ถ้าปล่อยให้ จี โฟร์ หนึ่งคือไม่ใช้แฟลชแล้วตายไปสอง Warlock ไม่เดินไปช่วยน่าจะเสียน้อยกว่าที่ควรเสียเกาหลีตอนนี้นะที่เขาเล่นกันคือเคลียร์ทีมแล้วก็เสร็จแล้วดูนุนก่อนแล้วก็ทำเอที
ครับผมโอลิมิตโดนชุดใหญ่ครับนี่หนึ่งต่อหนึ่งก็โอ้แรงมากครับทรูเดเมทเอ็กซ์เมตัมหลบไปได้ครับเมื่อกี้ครับคุณผู้ชม
มีเฮกเทคอัลติเมทัมหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือเลยฮะลอยจังหวะแบบนี้ฮะเก็บครบทุกเม็ดฮะลิมิตใช้ ulti คอเลสเตอรอลเดิมน่าจะเป็นทางวอลล็อกมากกว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮันมาสตันโดนไป
เดี๋ยวฮันครับแล้วดูครับชุดใหญ่ใส่น้ำของเสกครับที่แต่งไปตั้มครับขังเสกครับคู่เดิมอีกแล้วไม่ดีเลยครับคุณผู้ชมครับด้านบนครับไปดูลิมิตเข้ามาเก็บคิวไวเปอร์ได้แน่นอนแต่ว่าเสกเหมือนกับว่าจะยังคงรอดไปได้อยู่ครับ
คู่เดิมฮะ ไวเปอร์ จีโฟกำลังมา
จี โฟ ลงมาแต่ว่าทันไหมเหมือนกับว่าจะทันอยู่ครับช่วยไม่ได้
ลอยกำลังจะตาย
ลิมิต no mana ครับแล้ว จี โฟ มาช่วยไม่ได้แล้วมีดีโซครับเข้ามาระเบิด ultimate ครับแต่ลิมิตก็ต้องตายครับแล้วดูอ้อ
โอ้
double kill ของ จี โฟ แต่น่าจะต้องแลกกับชีวิตของตัวเองไปด้วยครับ
แลกไปสองต่อสองฮะถือว่าหวาดเสียวมากจังหวะนี้แต่ ASC save ชีวิตไปได้ครับเพราะเกือบจะโดน
แล้วครับ
ผมว่าตอนนี้เกมนี้ยังไม่มีป้อมไหนพังสักป้อมเลยนะฮะ โอ้ยเฮกเทคสเปตัม
ขังแบบนี้เลยเหรอครับแล้วมีคนมาช่วยจะเข้าจริงเหรอครับเข้าได้แน่นอนเพราะไม่มีใครอยู่ในบริเวณนี้เลยจาก
แฟลชหลบไปได้สวยฮะ
BKT ครับ เข้าต่อสโลก่อนทางฝั่งของลอยครับลอยพยายามตามต่อแต่คงที่น่าจะเพียงพอแล้ว
ตอนนี้ข้างล่างครับ BKT ฮะกำลังเดินลงไปเยอะขนาดนี้อันตรายมากครับเลนล่าง
ใช่ครับแล้วมังกรฟ้าก็ได้ไปทางฝั่ง BKT ครับด้านล่างนี้โดนไดเข้ามาถึงนี้แล้วครับ
ต้องทิ้งเลนแล้วฮะยิงคอมแบบนี้
เอาครับเปิดไฟโอ
โอ้ยโดนไปสามตัวเลย้ฮะอาเคน
แรงมากๆครับแล้วเสกตอนนี้อึดมากแต่ปัญหาคือจะโดนเปิดไฟก่อนหรือเปล่านะครับ โดนสมัยครับ
เลือด มังกรเลือดน้อยแล้วฮะ reset ไปโอเคอยู่ ASCENSION ตอนนี้เปิดมังกรกลับไปฮะ ไวเปอร์ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนี้หาจังหวะ smite แต่ว่าลิมิตก็ยืนใกล้
ลอย ลิมิตเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมครับแล้วดูลอยครับจะแก้แค้นไหมครับ
ยังไม่ได้ฮะ Hextech Ultimatum จะลงที่ใครโดนไปที่ลิมิต
ลงที่ลิมิตครับคนนี้แหละมันแย่งมังกรครับโมโหเรียบร้อยครับหนึ่งคิว
แต่ไม่คุ้มค่าครับ BKT ตอนนี้ได้มังกรไปฮะ ASCENSION ได้ค่าก็จริงแต่ถ้าเกิดเอาไปทำอะไรมากกว่านี้เช่นบารอน
ครับผมเป็นหนึ่งตัวที่ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ
ไม่ได้ ชิ้นต่อไปไม่น่าโอ้ยเดี๋ยวฮุกโดนไปที่ลิมิตก่อนเลย
โอ้ดึงโดนครับลิมิตครับชุดใหญ่แบบนี้ครับมีทุกคนอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่ามีใครลงมาช่วยไม่มีลอยครับ
ไวเปอร์ลึกเกินไปเสียแฟลชไปฮะ
ขึ้นมาแล้วครับและจังหวะนี้ครับอีโซเข้ามาสองคนโดนไปหมดเลยครับมีการกดนะครับเซคันด์พูนะครับเก็บไปไม่ได้
อุ้ยนิโซ หัวเราฮุกไม่โดน
ดึงไม่โดนครับโนเวเก็บคิวไม่ได้
เมื่อกี้ต้อง
เอาไม่ใช่ครับจี โฟ ครับขออภัย
เอ้าเดี๋ยว
ลอยเข้ามาโถจังหวะด้านหลังครับ
ตรงนี้ลอย
หนึ่งต่อหนึ่งครับแลกกันไปฝ่ากับกลาง
สามคนแฟดฮาร์บอดี้สแลมไปบาสติงโคนไม่โดน
บลัสโคนตีตี
โอ้โหรอดไปได้หรือเปล่าลอย
ยังรอดไปได้อยู่ครับ
เมื่อกี้เสกเป็นคนตีบลาสติงโคนเองด้วยนะ โอ้
โอ้ขังใส่คนละฟีดแบบนี้จะหนีอย่างไรครับ
เอ้าชูช็อตประหลาดไม่โดน
damage มาครับเรียบร้อยหนึ่ง kill ดึงใส่ลิมิตครับแล้วไวเปอร์กดตะเกียงเข้ามาหาลิมิตครับและจังหวะนี้ลอยเข้าไปหาทางฝั่งของกินิโซแรงมากๆครับ
ลอยกำลังจะตาย สวนเข้าไปโอ้ เอเดสัน
ลิมิตด้านบนครับเกือบจะตายครับผู้ชมครับแล้วดูว่ามีเคลสตอมน่าจะไม่รอดครับ
เดี๋ยวฮะตอนนี้ Ascension Gaming เหลือสองคนที่เลือดน้อยมากๆแต่ว่า BKT ตายไปสามแล้วฮะตอนนี้มองไปที่บาลอนแต่เสี่ยงมากๆฮะ
เลือดน้อยสองคนครับคือตัว smite กับตัว support ที่ช่วยเพื่อนครับ
ใช่ฮะคือพูดตรงๆว่าน่ากลัวฮะแต่เป็นไปได้ ไวเปอร์ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ ยืนทนได้รอ smite ได้หรือเปล่าเพราะว่าคนที่จะเข้ามาปัดป่วนไฟแน่นอนคือทางเสกอะ
เหมือนกับว่าจะเห็น
เอ็กโซซีฟขาของเขายังถืออยู่นะฮะทางเสกลอยขึ้นมาไล่
โอ้เข้ามาหาเสกครับคุณผู้ชมครับไล่หาเสกเข้าไปเรื่อยๆเหมือนจะพยายามเก็บ kill เขาฆ่าก่อนที่จะเอาบอลลอนครับวอตเดอะเจสเล็งอยู่ไม่ทันครับ
ลอยฮะยังคงจ้องไปที่ BKT เสก
อี
โดดไปตูมเรียบร้อยฮะคามิลครับผมและยอตเดอะเจสไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าโอเครอดไปได้ฮะไม่ตายตรงนี้ฮะนี่คือจุดเกิดเหตุอาเคนบาลาดไม่โดนแต่คนที่โดนคือลิมิตที่โดนฮุกวอลล็อกดึงมาฮะและไวเปอร์ไปช่วยเก็บลิมิตได้อินเทโซตรงนี้โดนสวนกลับมาตายแบบโนเวและลอยฮะ
ปัง ครับ แรงมากๆแรงจริงครับเพลงนี้นะครับสำหรับ
สวยงามมากจริงๆและตรงนี้เหมือนจะไม่ตายแต่ว่าขอบขอบของเคออสตอรุนจริงนะฮะทางเอสเรียล และชิ้นถัดไปน่าจะเป็น Quicksilver Sash หรือไม่ก็น่าจะเป็น Maw of Malmortius ไม่ชิ้นใดก็ชิ้นหนึ่ง
ครับ
ผมสวนแล้วนะตอนนี้
สวนแบบนี้ขังเลยครับจังหวะนี้ครับลิมิตครับโดน
มาแล้วฮะกดเลยฮะ
damage ชุดใหญ่แฟดก็ไม่ออกหนีก็ไม่ได้ตายแน่นอนครับโอ้ยังคงแฟดไปได้แต่ว่าตายก่อนนะครับ
inhibitor ที่สองและน่าจะจ้องไปที่ป้อมกลางแล้วฮะไม่น่าจะเอา mid lane แล้วฮะมองไปที่จบเกมเลยครับผม
รีบครับเพราะว่าเกมที่แล้วนี่ทำพิษกับเขามามากครับทางฝั่งของทีม BKT
ไม่อยากให้มีแบบเมื่อกี้ให้เจ็บใจอีกครั้งหนึ่งเอ้ยจีโอ้ยเทโซมาฮะ
แฟดเข้ามาเปิดครับผมจังหวะนี้แต่ว่าจี
จีโฟ
โฟร์ เข้ามาครับแฟดเข้ามาที่แมใส่แต่ปัญหาคือครับตัวเองโดนผลักเข้ามาในบริเวณทีมของเขาครับ shutdown เรียบร้อยแล้ว
ป้อมที่สอง
แล้วเน็กซัสครับตอนนี้ต้องตีเน็กซัสครับผู้ชมครับอินิโซครับพยายามที่จะเข้ามาทำ
บ้านแล้วบ้านเปล่าๆ
damage อยู่แต่ปัญหาเหมือนกับว่าจะยื้อกันไปหรือเปล่าทางฝั่งเอสซัน
โนเวตี inhibitor คนที่ฟรีตาย
นอร์เวย์คนฟรีตายครับคุณผู้ชมและดูครับนอร์เวย์ยิงฟรีอยู่จากระยะด้านหลังครับและดูครับโวเดเจสอินิโซและชาวนาไวเปอร์ยังคงพยายามเก็บ
ไวเปอร์กำลังจะตาย ไวเปอร์ไม่ตายได้แล้วไวเปอร์ไม่ตาย
ไม่ตายได้ไงครับแล้วดูครับเน็กซัสเทอร์เรตครับเน็กซัสครับตอนนี้เหลือแค่บ้านครับอีกทีเดียวจากลอย
ตีบ้านวอลล็อก พอหรือเปล่าไม่พอ
แล้วก็เก็บไหมอีกทีเดียวหรือจะไม่เก็บครับ
ลอยมาฮะตอนนี้ไม่มีปัญหาฮะเก็บไปได้ Ascension Gaming ฮะ
โอ้
โอ้โหเกมที่สี่มาแน่ๆฮะ
ครับผมเหลืออีกแค่ win เดียวครับ ASCENSION ก็สามารถ
อีก win เดียวเท่านั้นฮะ
เป็นแชมป์แน่นอนครับ
โอ้โห